อ่ะสำหรับท่อน intro เพลงเพื่อนใจนะครับวันนี้ผมแกะจากทางนิ้วพี่เสกโลโซเลยนะครับก็จะอยู่ในคีย์ D major นะครับเริ่มต้นเนี่ยจะมีการเล่นข้ามสาย แล้วก็จะมีการไต่ขึ้นสายนะครับแต่จะมีการสไลด์สายด้วยนะครับเทคนิคนะครับ อ่าแล้วก็วนครับ โอ้เป็นท่อน Solo ขึ้นมาแบบไพเราะมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเจาะกันช้าๆครับว่าเล่นตำแหน่งไหนบ้างครับอ่ะมุมนี้ชัดๆเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะลงด้วยคอร์ด D major อาจจะเป็นคู่ห้าอย่างนี้เลยก็ได้ เสร็จปุ๊บนะครับสไลด์สายสี่เนี่ยมาช่องสี่ แล้วก็สายสองลงมาที่ช่องสาม แล้วก็ช่องสอง แล้วก็สายสามช่องสี่กับสอง อ่ารวมกัน ต่อมานะครับสไลด์เข้าสายสี่ช่องห้า อ่าแล้วก็ถอยมาช่องสี่แล้วก็ช่องสอง เสร็จปุ๊บเปิดสายสี่ เสร็จปุ๊บนะครับตรงนี้เราจะสไลด์สายห้านะครับจากช่องสี่เนี่ยไปช่องห้า แล้วก็เปิดสายเปล่าสายสี่ ซึ่งตรงเปิดสายตรงนี้เราจะลงเข้าห้องใหม่แล้วครับผมแล้วก็เล่นวนนะครับอ่ะเจาะตอนท้ายเมื่อกี้นิดนึง อ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะลองดูอีกรอบครับ นะครับแล้วก็เล่นวนแบบนี้นะครับแต่ช่วงส่งเนี่ยจะส่งเป็นตรงนี้นะ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมวนให้ดูแล้วก็มาถึงช่วงส่งที่เป็น A major นะครับ อ่ะโอเคช่วงส่งนะครับเราสไลด์ไปเลยตรงนี้ผมจะใช้นิ้วนางนะครับมาที่สายสี่ช่องเจ็ด แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะจับเป็นคอร์ด A major ปกติเลยก็คือนิ้วกลางอยู่ที่สายสามช่องหกแล้วก็นิ้วชี้เนี่ยเราจะทาบสายหนึ่งกับสายสองช่องห้านะครับ แล้วเราก็เกา picking อ่าก็คือเกาตั้งแต่สี่ สาม สอง หนึ่งนั่นเอง อันนี้ก็คือส่งเข้าท่อนร้องเลยนะครับอ่ะลองฝึกดูครับอันนี้จะเป็นท่อน intro เพื่อนใจครับผม ลองฝึกดูครับ